ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นหลังเกมพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงพังคาบ้านเจอไก่เดือยทองถล่มยับ 0-3 1. คลาสฟุตบอลที่แตกต่างกัน เอริค เทน ฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกก่อนเกมว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เข้มข้นเปิดกว้าง ทั้งสองทีมจะเปิดเกมรุกเข้าใส่กัน และเขาก็ต้องการให้ลูกทีมเป็นฝ่ายคุมเกม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับกลายเป็นว่าทีมของเทนฮากสู้ท็อตแนมไม่ได้เลยตั้งแต่นาทีแรก ไม่ต้องพูดถึงตอนที่ปีศาจแดงเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน เอาง่ายๆก่อนที่บรูโน่ แฟร์นันด์จะมาโดนใบแดงโดยตรงในช่วงท้ายครึ่งแรก พวกเขายืนเกมรับกันไม่แน่น ปล่อยให้คู่แข่งทะลุทะลวงเข้ามาง่ายๆ เป็นเจ้าทีมแต่ครองบอลสู้ไม่ได้โดนทีมเยือนครองบอลบุกใส่เป็นว่าเล่น โดนโจมตีพื้นที่ตรงกลาง โดนโจมตีพื้นที่โซน 14 และฮาล์ฟสเปซหนักสุดเลยคือการสร้างเกมจากแดนหลังของแมนเต็ดเข้าขั้นห่วยแตก ครองบอลได้ไม่เกิน 10 วินาที ก็เสียบอลให้ฝั่งสเปอร์แล้ว และนี่ก็ไม่ใช่เกมแรกที่พวกเขามีปัญหาเรื่องการรับส่งบอล มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่ารูปแบบการเล่นที่เทนฮากติดตั้งให้ลูกทีมนั้นมีปัญหาอย่างแรง แถมรูปแบบก็ไม่ชัดเจนอีกต่างหาก อังเกบอสเตโคกลูบอสสเปอร์เข้ามาคุมได้เพียง 1 ปีเศษๆแต่แนวทางการเล่นชัดเจนตั้งแต่เกมแรกที่เข้าคุมทัพ และทุกวันนี้ก็ยังคงชัดเจนเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน รูปแบบการเล่นสู้ไม่ได้ การเข้าทำสู้ไม่ได้ ไร้ความหลากหลาย การยืนเกมรับไม่เป็นระเบียบ แมนยูไนเต็ดโชคดีมากที่พวกเขาไม่แพ้ย่อยยับไปมากกว่านี้ 2. แดงโดยตรงครั้งแรกของแฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสโดนท่านเปาคริสคาวานาฟแจกใบแดงไล่ออกจากสนาม ข้อหายกเท้าสูงในจังหวะที่ไปเสียบเข้าใส่บริเวณหน้าแข้งเจมส์แมดิสัน แม้ว่าจังหวะแรกบรูโน่จะลื่นก่อนก็ตาม ใบแดงโดยตรงดังกล่าวถือเป็นแดงแบบตรงๆครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของบรูโน่แฟร์นันด์ในมุมมองของผมมันไม่ใช่ใบแดงกัปตันปีศาจแดงกล่าวหลังเกม ผมเห็นด้วยที่จังหวะนั้นมันเป็นการทำฟาวล์แต่มันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นเป็นใบแดง สมัยค้าแข้งให้กับอูดิเนเซ่และสปอร์ติ้งลิสบอนเขาก็เคยโดนไล่ออกจากสนามไป2ครั้ง แต่เป็นการโดนใบเหลืองแดงทั้ง2ครั้งทางนี้ใบแดงในนัดล่าสุดของบรูโน่ทำให้เขาจะพลาดลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเต็ดจะเจอกับแอสตันวิลล่ารายการเยือนเบรนท์ฟอร์ดรายการเหย้าและเวสต์แฮมรายการเหย้า 3. วิกฤตตั้งแต่ต้นฤดูกาล ดูเหมือนว่าวิกฤตจะมาเยือนทีมของเอริค เทน ฮากอีกแล้วนะครับ หลังออกสตาร์ทฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ได้ไม่ดีนักหล่นไปอยู่อันดับ 12 ของตาราง แพ้ไปถึง 3 จาก 6 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก 2024 ถึง 2025 ประตูได้เสียติดลบ ห่างจากโซนสีแดง 4 คะแนนและห่างจากพื้นที่ท็อป 4 6 แต้ม แพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้ว 2 จาก 3 นัดแรก แพ้ลิเวอร์พูล 0-3 และแพ้สเปอร์ 0-3 ในบ้านยิงได้แค่ลูกเดียว ย่อมมีวันใหม่เสมอ ผมบอกกับนักเตะในห้องแต่งตัวว่าเอาละพรุ่งนี้ก็วันใหม่แล้ว เราจะกลับมาได้อย่างแน่นอน บอสปีศาจแดงยังคงมองโลกในแง่ดี ตอนนี้เทนฮากรั้งเต็งหนึ่งสำหรับกุนซือคนแรกที่จะโดนไล่ออกในฤดูกาลนี้ 4. สถิติที่ยอดเยี่ยมของท็อตแนมดูเหมือนอังเก้ ปอสเตโคกลูจะชื่นชอบในการเจอกับแมนเต็ดนะครับ นายใหญ่สเปอร์เก็บไปถึง 7 แต้มจาก 3 เกมแรกของเขาที่เจอกับยูไนเต็ดซึ่งถือว่ามากกว่ากุนซือท็อตแนมคนอื่นๆในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก รายของโดมินิกโซลันกี้เป็นนักเตะอังกฤษคนที่ 3 ที่ทำประตูใส่แมนเต็ดได้ 3 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกต่อจากเจอร์เมนเดโฟพฤศจิกายน 2002 และบูคาโยซาก้ามกราคม 2023 ด้านเดยันคูลูเซฟสกี้กลายเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ 9 ครั้งสำหรับผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสที่บ้านแมนเต็ดได้มากที่สุดในลีก 2024-2025 9 เดยันคูลูเซฟสกี้สเปอร์ 6 อันเดสเปเรล่าฟูแลม 5 กาเซมิโร่ 4 มาคัสแรชฟอร์ด 4 เมสันเมาท์ 4 อาเลฮันโด การ์นาโช หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณ